โอ้ยอีสัตว์ โอ้ตา
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy.
เล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
โอ้หลุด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 
เบล
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมและเขาก็ยิงเลยครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
โอ้ยเสร็จแล้วครับจานเสร็จแล้วครับจานเสร็จโอ้จาน อย่างเลยเจ๊ เยี่ยม โอ้
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
อืม โอเค
อัลบาเม่
ป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ
ชาก้า
จาน เยี่ยม
อาบูเมยัง
โอ้จาน อืม
ลิวันโด
เยี่ยม โอเคโอเคตามลูกโอเค
เบล
โอ้โหหัวเลยวะ โอ้โห โอ้ยเอาอะไรมาทัน เอาอะไรมาทัน ไม่โอกเอ้า
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เฮียลูกเป็นแต่เขาเขาเสีย
โอ้โหจากมุมที่แทบจะไม่เหลือมุมนะครับแคบมากนะครับแต่ดูครับเขาสามารถยิงเข้าไปตรงตะข่ายได้ครับ
คนเลย
โอ้เหลือเชื่อครับคุณสาธิตมุมไม่มีแล้วแต่เขายิงได้ครับ
ดูครับพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ ลูกนี้ถือว่าเปิดไปได้ลุ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังโดนตัดไปอยู่ดีครับ และช่วงนี้วิลเลียนครับพาบอลกระชากหนีตัวประกบไปแล้วครับ เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
อาบูเมยัง
โอ้บอลมันหลุดจากนอกกรอบไปเยอะเลยครับ
ผมจะโอ้โห ชิงโย
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ
มาเป็นครับปีเตอร์
เปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
ชาก้า เฮกเตอร์ เบลลิน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เปลี่ยนไปเป็น เป้เป้ ปาเตวิ่งปาเต ปาเต โอ้โหงง
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
เลวันโด
อ้าว ฟาเบียมาไกเยี่ยม
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ เอาละครับตอนนี้เหลือตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ โอ้นี่เป็นโอกาสทองเหลือเกินครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
จืดจืดจืด โอ้โห
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดิน หมดครึ่งแรกไปที่ เอาละครับเรามาลุ้นกันต่อกับเกมในครึ่งหลังครับ
Terry อองรี
เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้อาจจะจังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ดานิโล
ส่งบอลจานส่งบอลเอ้า เรียกแมง
คริสเตียโนโรนัลโด
ไม่ออก
เบล
อ้าวบอลชนคานครับกระดอนกลับออกมาอีกครับบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
โอ้โหหลุดเลยอะ จาน จานลูกเนี้ย
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
อืม
วิลเลียนทำได้ครับ
อ่า สมัย
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
เละเหมือนขี้เลยพี่ ตอบได้นะเละเหมือนขี้แล้ว ถ้ายอมแพ้แพ้สามศูนย์แต่ถ้าไม่ยอมแพ้อาจจะพุ่งเลยก็ได้
ลิวันโด
อย่างเดียว ดู ติดมุมนี้ไว้ติดมุมนี้ไว้เออ
ฟรีคิกลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ดานิโล
เป็นลูกเปิดที่สวยงามเลยครับเอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
โอ้โห ไป โดนโต้กลับแล้วครับ
นั่นแล้วก็ฉวยจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ และได้ลุ้นประตูครับ
โอ
เอาละครับน่าจะเป็นประตูเต็มร้อยแล้วครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
้
อาบูเมยัง เบล
เยี่ยม
ต้องชมกองหลังเลยนะครับสกัดได้ดีนะครับกลายเป็นเลี้ยงไปไม่ผ่านครับ วันนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้และลูกนี้ยิงเลยครับ
ว้าเซบยอดกู เออ
ถึงตรงนี้พวกเขายังพยายามที่จะกัดฟันสู้อยู่นะครับแม้ว่าดูแล้วโอกาสที่จะแพ้ก็มีสูงเลยครับ
ชาก้า
แล้วลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ เขาหม่งลุ้นประตูเลยเลยครับ
ชาเก้า
ประตูวิ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป เป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห
คริสเตียโนโรนัลโด
ดู มัน โอ้โห
และลูกนี้เป็นประตูครับ
โอเค โอ้โห เข้าสู่คันดีกว่าขนาดเข้าสู่
และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้ โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
โอ้ยเฮียกูเรียนยังแข่ง เอ
มันทะลักออก้ไปครับ
ย เยี่ยม
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
อัลบาเม่
โอ้เชียมเบล
นี่ครับกองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
ล้ำหน้าไม่จัน ไม่ล้ำเออ
และจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ
ไอเรโน่เรายิงหน่อย
Et on jouera quatre minutes de temps additionnel.
เลโน่
เลโน่ <laughs> มา มาลูนันโดมา มา
เป็นผู้รักษาประตูที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับ
โอ้ โอ้โหดูจาน
อ่าเขาออกไปนอกกรอบเขตโทษแล้วก็เล่นได้เป็นอย่างดี
แทงลูกนี้โอ้โหเรโน่
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
แอดชิดปะเนี่ยแอดชิดปะเนี่ย แอดชิดปะเนี่ยวิลเลียมวิลเลียมอย่าให้เรโน่ผิดหวัง
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โห เรโน่วันตัว มานี่มานี่เออยิงมานี่มานี่ให้เรโน่หน่อย
ต้องบอกว่าผู้รักษาประตู
เรโน่ครับ
อ่านเกมได้ขาดจริงๆนะครับออกไปนอกและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เรโน่ เรโน่ยิงโอ้ โห โอ้เรโน่กูอ่ะ ยังผิวอ่ะ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
โอ้ลำหน้า
ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
กูอยากหัวอะไร เดี๋ยวเบิ่งไฮไลท์เรโน่ เอ้าคือบ่มีไฮไลท์เรโน่ยิงวะ
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลย